อุ้ย ตายแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกคนทุกท่านนะครับผม สมจำเรียบซูไม่เอาบางปนใครปฏิกัมพูเจียพองบัดสวัสดีพี่น้องทางสปปลาวนำเด้อสบายดีเด้อครับผมนะ โอ้ เพิ่ง ถ่ายอ่าทีมงานจอมยุทธซาวแอนไลท์เสร็จนะครับของน้องแบงค์วงบังเอิญแบนนะครับ อาจารย์เขียวโกดังนะครับมา alignment จูนระบบให้ใหม่นะครับตู้มัน fade ตู้ต่อถูก แต่สายลำโพงต่อถูก สายลำโพงไปที่อ่าจาก power amp ไปที่ตู้ลำโพงถูกแต่ทำไมมัน fade ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จนต้องสลับขั้วสายลำโพงครับผมถึงถึงได้เสียงออกมาดีแล้วก็ อ่าเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็จะกำลังจะเดินทางกลับนะครับแต่จะแวะเล่นกับทีมงาน All New Music นะครับ อยู่ตำบลพ้นอ่าเปิดบ้านอะไรนะเขาเรียกบ้านอะไรตรงนี้ไม่แน่ใจแต่ น่าจะไม่ได้ฟังเสียงหรอกครับเพราะดูบรรยากาศฝนมาแล้วนะฮะ แต่ก็จะแวะเล่นกับน้องเขาก่อนนะไหนๆก็มาทางนี้แล้ว จะไม่แวะเล่นก็กระไรอยู่นี่ครับนี่บ้านงานตรงนี้เอง แวะทักทายน้องเขาหน่อยดีกว่าเนาะฝนตกอาจจะไม่ได้ฟังเสียงหรอกแต่ว่าพูดคุย ให้กำลังใจนะครับ ไหนๆก็ได้มาแล้วเนาะ แวะเล่นกับน้องเขาหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าบองดำมาแล้วทำไมไม่แวะเล่นกับผมก่อนนะครับ อยู่ใส่นอจอดตรงไหนดีครับ โอ้เจอฝนแล้วอาจารย์เอ้ยแบบนี้ เดี๋ยวนะหาที่จอดก่อนพี่น้อง จอดทางออกนี่เลย โอ้ โอ้ยังไม่ปิดเสียงอีกโบ จอดเล่นด้วยนิดนึงนะครับ ฝนตก น่าจะอยู่ด้วยได้ไม่นานหรอก ดูบรรยากาศแล้วครึ้มมาก นี่ครับ โอ้บรรยากาศ ไอ้ยา ไหนอ่ะ เปียกฝนหมดแบบนี้นะ สวัสดีครับ ไม่กลัวฟ้าผ่าบ่ จานฟ้าลงแล้วเด้ ฟ้าลงแล้วเด้เมื่อกี้นะ
เมื่อกี้คือเมื่อกี้
ไม่กลัวเลยบ่
เลยเลยครับ
โอ้ วันนี้อันนี้อันนี้งานอะไรอาจารย์
งานบวชครับผม
งานงานงานบวช
ครับ
อันนี้คือทีมงาน ออล นิว มิวสิค ใช่ไหมที่ไปเจอกันที่บ้านลุงปุง
ครับ ใช่ครับ
เนาะ วันนี้มารับงานที่นี่นะครับอาจารย์รู้สึกว่าวันนี้ลงสองหน่วยหรือเปล่า
ใช่ครับสองหน่วยครับ
ที่นี่ด้วยแล้วที่ไหนอีกงานหนึ่ง
อยู่แถวทุ่งกุลาด้วยครับแถวบ้าน
แถวบ้านอันนั้นกี่กี่ใบครับเบส
ลงชุดแปดคูณแปดเหมือนกัน
แปดคูณแปด
ครับ
มานี่ก็แปดคูณแปดแสดงว่ามานี่เตรียมที่จะเล่นดนตรี
ใช่ ใช่ครับพรุ่งพรุ่งนี้ครับผม
พรุ่งนี้วงอะไรครับ
วงไทยบ้านกันดนตรีครับ
อ๋อไทยบ้านของอาจารย์จง
ครับกระยงดาวแล้วก็หญิงนวลจิรา
อ๋อเย่ อาจารย์จงก็เป็น mix ตัวอาเลน
ครับผม
วันนี้ใช้อาเลนเอส
เอสคิว ห้า
คิว ห้า ครับอ้าวแล้วอีกหน่วยใช้ตัวไหน
เอ็ก เอ สิบแปดครับ
ตัวอะไรนะ
เอ็ก เอ สิบแปดครับ
เอ็ก เอ็กซ์ เอ็ก เอส แปด เนาะอ๋ออาจารย์มีสองชุดนู่นฝนตกแล้วพี่น้อง power มากี่แท่นอาจารย์วันนี้
เออมาสองแท่น
สองแท่นเนาะ มาไปดูก่อนเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว <laughs> มาแบบรีบๆเลยโอ้แย่แย่มากเลย นี่ครับ power อยู่นี่ วันนี้ใช้ Vortex ห้าพัน ไอ เอ็ม เอส แท่นหนึ่งอันนี้ขับเบสแน่นอน
ครับผม
ข้างละสี่ข้างละสี่ใบ
ครับผม
แล้วก็ Hammer ตัวนี้
ขับกลางครับเป็นเล่นเล่นสามทางครับผม
ขับกลาง เล่นสามทางเนาะอาจารย์
ครับ
อ่าแล้วก็
นี่ครอส เอ เจ ครับผม
Cross เอ เจ นะครับ
ครับไมค์ลอยก็เป็นของโยโกครับผมแค่นี้แหละครับ
อ่า ครับผม ระบบอยู่ในในตัวผ้าใบตรงนี้หมดเลยอาจารย์คลุมเลย
ใช่ครับ ครับผม
ไปแค่นี้แหละครับ ระบบเสียง เบสก็จะเป็น Vortex ครับ Vortex ยี่สิบเอ็ด นิ้วดอก Neo ถูกไหม ไว้เท่าไหร่นะอาจารย์ลืม
ร้อยหกครับ
ไว้หกเสียงกลางเป็นตู้เป็นของ เอ พี พี
ครับผม
แล้วก็อ่าดอกเป็นอะไรนะ
ตกมีตัวกดไม่เจอ
ครับผม
แล้วก็แหลมเจ็ดห้าศูนย์เอ็นครับ
ครับแหลมเจ็ดห้าศูนย์ เอ็น เนาะ
ครับ
อ่ะประมาณนี้อาจารย์ลงแปดคูณแปดวันนี้
ครับผม
เตรียมงานดนตรีพรุ่งนี้ อาจารย์เปิดได้ไหมนี่
ได้ครับ
อ่ะสักเพลงหนึ่งไป ไหนๆก็ฝนตกแล้วเปิดสักเพลงไป
จับจะนับเลยคนตก
โอ้ <laughs> มาเจอช่วงฝนตกพอดีครับพี่น้อง
มาช้าเนาะ
โอ้กว่าจะกว่าจะหาสาเหตุเจอครับเมื่อกี้นะ
อยู่นั่นบอกอยู่วงบังเอิญแบนบอก
เอออยู่กับอาจารย์แบงค์
เขาเขาเสร็จหมดแล้วบอกครับอยู่นั่น
อ่าเซตระบบจูระบบให้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ได้แล้ว
อ๋อ
ตู้มันเฟด มาสักหนึ่งผลงานเพลงครับพี่น้องนะครับกับ All New Music ครับ วันนี้แยกเป็นสองชุดนะครับ
โกนโกนประโกนสลังเน แม่เรียบไงโออยู่เจริญชนำเจริญแค่ โกนประ คนแม่ บ้านบูสังคุณมนา แม่เคยบังปะโอนจากคนบ่สองตึกพนีคนแม่เวสรง โกนประแม่บ้าน อาศัย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วปิดเลยอาจารย์เดี๋ยวฟ้าผ่า
โกน
พอแล้วพอแล้วปิดเลยผมกลัวผมกลัวเรื่องฟ้าผ่าอย่างเดียวเลยอาจารย์ ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าถ้าใครอยากฟังแบบเต็มๆก็ไปดูคลิปเก่า
ครับผม
คลิปคลิปเก่าที่บ้านลุงปุงเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันพี่น้องเครื่องเสียงนะครับฝากไว้ด้วยอาจารย์อ่า ออนิว มิวสิค อาจารย์อยู่บ้านอะไรนะ
บ้านตานุ
บ้านตะนบตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมเนาะ มีอ่ะฝาก เบอร์ติดต่อฝากเฟซติดต่อหน่อยครับอาจารย์
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสามสี่ห้าสี่สามหนึ่งศูนย์เก้าครับผม
ครับอ่ะ
เฟซก็ป๋านิวจัดให้ครับผม
ป๋านิวจัดให้ครับผมอ่ะใครสนใจเครื่องเสียงของอาจารย์ไปประดับงานนะครับ มีทั้งหมดกี่ใบนะอาจารย์
สิบหกคูณสิบหกครับ
สิบหกคูณสิบหกเนาะชุดใหญ่ ชุดนี้รับงานเท่าไหร่ครับแปดคูณแปด
คืนละสี่พันครับผม
คือละสี่พันถ้าชุดใหญ่ละอาจารย์
ก็แปดพันครับผม
แปดพันและแต่ถ้าระยะทางไกลหน่อยก็บวกเพิ่มค่าน้ำมัน
ก็บวกค่าน้ำมันเพิ่มครับ
อ่าคุยกันได้ครับก็ลองทักไปคุยกับอาจารย์ดูครับผมที่ Facebook ป๋านิวจัดให้นะครับแล้วก็เบอร์โทรที่อาจารย์ให้ไว้โอ้วันนี้ใช้ เอส คิว นะครับเพราะเล่นดนตรีเนาะอาจารย์เนาะต้องใช้ตัวนี้
ใช่ครับร้องดนตรี
แต่วันตอนนั้นเราเราใช้ เอ็กซ์ แอร์ ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าคลิปที่แล้วไปดูกันได้ครับในช่องบองดำนี่แหละที่งานบวชบ้านลุงปุงนะครับคลิปที่แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องลา เอฟ ซี พี่น้องเครื่องเสียงไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมนะเพราะฝนตกแล้วครับ save เครื่องของอาจารย์ด้วยอ่ะอาจารย์สวัสดีครับผม